สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้อากาศขมุกขมัวไปด้วยหมอกนะคะ ลงหนามากๆ จนไม่เห็นทัศนียภาพใดๆ เลยกับหิมะสองข้างทางที่ยังขาวฟูมากๆ แล้วก็พรุ่งนี้หนาวแน่ วันนี้อุณหภูมิยังไม่ติดลบนะคะ ตามไปทำงานกันค่ะ คลิปที่ถ่ายทำเป็นเช้าวันเสาร์ สวัสดีทุกคนทุกท่าน ขอให้เป็นวันเสาร์ที่มีความสุขสำหรับทุกคนนะคะ มาชมไฮไลท์กันค่ะ วันนี้จะได้เห็นอะไรบ้าง จะได้เดินไปที่ทำงานนะคะวันนี้ เพราะว่ารถอีก 20 นาที ถ้าเราเดินเท้าอีก 15 นาทีถึงตลาดเดิน วันก็เลยจะมาเล่าเรื่องการซื้อผักซื้อผลไม้นะคะ ไปค่ะ วันนี้พาไปขายขวดนะคะ กำลังขับรถไปที่สถานีรถไฟค่ะ กับคนขับรถของเรานะคะ เขาก็มีความสุขกับการขับรถ ที่จะพาไปส่งที่สถานีรถไฟก็ใช้เวลาขับรถ จริงๆ ชาวบ้านน่ะ คนอื่นน่ะเขาจะขับประมาณ 40 นาทีค่ะ แต่สามีวันน่ะจะขับ 1 ชั่วโมงแค่เราสองคนจะชิลๆ ไปข้างทางนะคะ เหนื่อยก็พักประมาณนั้น จะเห็นว่าวันจะมีโอกาสถ่ายบรรยากาศสองข้างทาง แล้วก็จอดรถพักถ่ายวิวบ้าง คนอื่นเนี่ยเขาจะตื่นเช้าแล้วเขาจะเร่งรีบกันค่ะแถวนี้ แต่เราอ่ะจะใช้ชีวิตแบบ slow life แล้วก็ชิลๆมากเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สามีเขาก็มีความสุขนะคะ <laughs> ที่ได้ตื่นเช้ามาขับรถไปส่งภรรยา แล้วตอนเย็นก็ไปรับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆ ให้มีอะไรได้ทำบ้างสำหรับคนวัยเกษียณค่ะ มาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานีต้นทางค่ะทุกคน กับบรรยากาศกับพื้นแบบเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ คนก็จะน้อยหน่อยค่ะ นี่อีก 5 นาทีรถออก เราก็มาใช้สถานที่นะคะ บรรยากาศข้างนอกคือแบบขมุกขมัว น่าเหนื่อยมากเลยค่ะ นี่ถ้าอยู่บ้านนะ นอนทั้งวันแน่นอน เราก็มาถึงจุดที่จุดหมายปลายทางของเรานะคะทุกคน เสียงหายเลย อากาศเป็นแบบนี้ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ อากาศเป็นแบบนี้หลายๆคนหลายๆท่านก็จะบอกดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นเทศกาล <coughs> เป็นหวัดของทุกคนเลยค่ะ ดูสภาพอากาศ อากาศช่วงท้ายฤดูหนาวมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มันจะมีหมอก มีฝน มีหิมะลงมาพร้อมๆกันนะคะ ต้องดูแลตัวเองจริงๆกะจ้า ก็คือใส่เสื้อผ้า ใส่หมวกนะคะสำหรับวันแล้วก็คือคอกับหัวต้องห้ามเปียกเลยค่ะ คอต้องอุ่นไว้ตลอดเวลานะคะ นี่คือสภาพบรรยากาศ วันนี้คือวันเสาร์อาทิตย์นะคะ รถจะน้อย คนก็จะน้อยไปด้วยค่ะ วันนี้วันต้องรอรถ 20 นาทีก็เลยจะพาทุกคนไปดูร้านขายผักผลไม้ ร้านใหญ่ๆ ที่เราหาซื้อพวกผักสดผลไม้สดได้นะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องความเป็นอยู่ที่ยุโรปให้ทุกท่านฟังจ้า กับบรรยากาศแบบขมุกขมัวจริงๆค่ะทุกคน วันก็จะถือโอกาสเล่าให้ทุกคนทุกท่านฟังไปด้วยนะคะ จะได้เดินไปที่ทำงานนะคะวันนี้ เพราะว่ารถอีก 20 นาที ถ้าเราเดินเท้าอีก 15 นาทีถึง เดินมันก็จะอุ่นมากกว่าการยืนรอด้านนอกนะคะ แล้วก็ดีกว่าการไปนั่งรอในสถานีรถไฟค่ะ วันไม่ค่อยชอบนั่งรอนะคะ เป็นคนแบบนั่งไม่ค่อยได้ค่ะทุกคน เป็นมนุษย์ประหลาดๆนิดนึง วันก็เลยจะมาเล่าเรื่องการซื้อผักซื้อผลไม้นะคะ ผักผลไม้สดในยุโรปอะถือว่าราคาแพงค่ะ เพราะว่าบางประเทศอะเพาะปลูกไม่ได้ อย่างในสวีเดนและนอร์เวย์คือการจะเพาะปลูกพืชผักยากมากค่ะทุกคน เราจะต้องมีกรีนเฮาส์ที่ควบคุมอุณหภูมินะคะ ที่นี่ก็จะมีผักผลไม้ขายด้วยนะคะ Rema 1000 ก็คือเป็นห้างสรรพสินค้า เดี๋ยววันจะพาไป ขายขวด แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างใน Rema 1000 เขาขายอะไรบ้าง ที่เราพอจะซื้อกินได้นะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกผักในยุโรป ถือว่าใช้ต้นทุนแพงมากๆ เรียกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่ะ เขาก็เลยจะนำเข้าผักผลไม้จากเมืองหนาวที่มาขายที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากสเปนค่ะทุกคน ที่วันเห็นในสวีเดนนะคะ แต่ว่า ก็จะมีผู้หญิงไทยที่แต่งงานกับ สามีที่มีงบประมาณ แล้วก็ชอบการปลูกพืชปลูกผักพวกนี้ก็จะมาทำสวนผักไทยนะคะในสวีเดน อยู่ใกล้ๆวันเอง แต่ว่าขับรถไปมัน 6 ชั่วโมง เรียกว่าถ้าจะไปก็ต้องไปค้างกันเลยนะคะ ซึ่งสามีวันยังไม่มีเวลาพาไปสักทีเลยค่ะ มีน้องคนไทยนะคะ ใช้ชื่อเพจใน Facebook ว่าสวนผักไทยในสวีเดน ปลูกทุกอย่างเลยทุกคน วันเคยสั่งซื้อพริกด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าร้อนวันก็จะซื้อของจากน้องอีกนะคะ ปลูกผักไทยหลายอย่างมาก แล้วก็ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงค่ะ ตอนนี้วันพามาร้านที่วันชอบมากที่สุดนะคะ แต่วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดช้า ชื่อว่าร้านชิลลี่ อยู่ตรงออสโลเอสนะคะ อยู่ตรงใจกลางเมืองออสโลเลยค่ะ ก็คือร้านนี้นะคะ ที่จะมีผักไทยหลายๆอย่างค่ะ แล้วก็ เรียกว่า มีทุกอย่างนะคะ เป็นร้านเล็กๆ แต่มีของไทยทุกอย่างเลยค่ะ ที่นี่อยู่ตรงข้ามกับบูกาต้านะคะ อยู่ตรงข้ามกับบูกาต้า ตรงนี้คือห้างบูกาต้านะคะ เป็นแบบห้างเล็กๆที่รวบรวมร้านค้าหลายๆอย่างค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะคล้ายๆกับอารีนาหรือว่าเป็นหอประชุม หรือว่าเป็นโรงละครอะไรสักอย่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเราจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ชื่อว่า Oslo S ค่ะ ร้านชิลลี่ก็คือจะเป็นร้านขายอาหารจากไทยเวียดนาม ฟิลิปปินส์ร้านเล็กๆนะคะ ราคาก็ เมื่อร้านเล็กๆอะเวลาเขาสั่งซื้อของเขาก็จะสั่งได้ไม่มากนะคะ ราคามันก็จะสูงกว่าร้านอื่นนิดหนึ่งนิดเดียวนะคะ ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แล้ววันก็ไม่ค่อยซีเรียสถ้าวันไหนอยากได้ของก็คือแวะซื้อร้านผักนะคะ วันเรียกว่าร้านอาหารไทยเนาะร้านขายอาหารไทยที่ร้านชิลลี่นะคะ วันก็รู้จักพี่ปราณีขอบคุณมากๆเลยค่ะที่พี่ปราณีทักวันนะคะว่าดูคลิปวันประจำเลยก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจ มากๆเลย เราจะได้เจอกันทุกอาทิตย์แน่นอนเลยค่ะพี่นีส่วนตรงนี้นะคะหรือว่าพื้นที่ทั่วๆไป รอบๆออสโลเลยนะคะ จะมีร้านค้าที่ขายของนำเข้าจากเอเชียอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือร้านสแกนเอเชียค่ะ เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นร้านใหญ่ค่ะทุกคน แล้วก็มีของอาหารไทย อาหารเวียดนาม อาหารฟิลิปปินส์แบบเยอะมาก ซึ่งหลายๆคลิปนะคะ วันก็ซื้อของจากที่นี่ค่ะ เอ้า มีรถเมล์มาด้วยอ่ะ คิดว่าไม่มีรถเมล์ เดี๋ยววันไปก่อนนะคะ
ข้างหน้าขวามือนะคะ ตรงรถสีขาวจอด จะเป็นร้านขายผัก เราจะเรียกว่าร้านแขกนะคะ หรือ Fresh Mart ขายอาหารสดที่นำเข้าจากประเทศต่างๆที่นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นร้านขายผักราคาถูก แต่ว่าจะมีผักที่มาจากเมืองไทยน้อยมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำเข้าจากยุโรปอเมริกาใกล้ๆแถวนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นหลังเลิกงานวันจะมาแวะซื้อผักที่นี่ค่ะ จะเป็นร้านผักที่วันจะซื้อเอาผักไปกินกับน้ำพริกตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยนะคะ คือร้านค้าค่ะ วันนี้ก็นั่งรถเมล์ผ่านไปนะคะ นี่ค่ะ ของตอนเย็นก็จะเต็มล้นแบบนี้เลยค่ะ เราเรียกว่าโกดังของสดกันเลยนะคะ แล้วคนที่นี่จะเยอะมาก วันก็จะถ่ายคลิปได้นิดหน่อยนะคะ จะชอบแวะมาดูพริก ไม่ได้มาจากเมืองไทยนะคะทุกคน มาจากสเปน มาจากตุรกีนะคะ มาจากฮอลแลนด์บางครั้งค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีพริกเลยค่ะ ส่วนผักนะคะก็จะเป็นผักที่ปลูกได้ในยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีบางอย่างที่เราใช้ได้ค่ะ ส่วนพริกเป็นพริกแบบนี้ค่ะ วันไม่แน่ใจว่าเผ็ดไหมเลยไม่ได้ซื้อนะคะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งโจ๊กเกอร์ที่มีผักสดบางอย่าง เป็นผักฝรั่งที่เราเอาไปกินแทนผักไทยได้บ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวรอรับชมนะคะ จะพาไปดูในห้างใหญ่ค่ะ
เจอรถเมล์พอดีเลย ได้วิ่งขึ้นรถเมล์เลยค่ะทุกคน ส่วนอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้าน A Food น่าจะย่อมาจาก Asian Food วันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลจริงๆ ซึ่งวันเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยววันจะตัดบางช่วงบางตอนมาให้ชมเพิ่มเติมที่นี่ค่ะ เราก็จะวางคลิป Asian Food เอาไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ส่วนตอนนี้ก็คือเดี๋ยววันจะพาไปดูห้างฝรั่งที่มีผักขาย เขาขายอะไรบ้าง พร้อมกับเอาขวดไปขายกันค่ะ ไปค่ะ วันนี้พาไปขายขวดนะคะ อีกวันหนึ่งเยอะมากค่ะ ซึ่งที่ขายขวดแล้วก็ที่แลกขวดมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานนะคะ ไปกัน ไปลุ้นกันค่ะ
วันนี้เป็นการขายขวดรอบที่ 2 ของเดือนมีนาคมนะคะ รอบแรกวันยังไม่ได้เอาเงินออกเลยค่ะ เราจะสามารถเก็บใบเสร็จที่เราปริ้นออกจากเครื่องได้นะคะ แล้วเราก็ค่อยแลกทีเดียวเลยก็ได้ วันไหนวันไม่ว่างวันก็จะเก็บใบเสร็จเอาไว้ก่อนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็จะเอาไปแลกรวมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่าได้กี่บาท รอบนี้ได้ 177 โครนนะคะ ก็จะไปรวมกับเงินของยอดเก่านะคะ คราวที่แล้วเราได้ 825 บาทนะคะ คราวที่แล้วของเดือนกุมภาพันธ์เราได้ 1,375 รวมเป็น 2,200 บาท เป็นเงินเก็บในตอนนี้ค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นห้างขายอาหารฝรั่งนะคะ ขนาดใหญ่ ซึ่งจะมีผักผลไม้หลายๆอย่าง แล้วก็นำเข้าจากที่อื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ก็จะเลือกซื้อผักบางอย่าง โดยเฉพาะผักสดหรือผักที่เราเอาไปลวกกินกับน้ำพริกได้นะคะ ส่วนใหญ่จะซื้อจากห้างที่อยู่ในสวีเดนและนอร์เวย์ ซึ่งเขาจะมีการควบคุมราคาอาหารให้มันไม่แพงจนเกินไป เรียกว่าเราสามารถกินได้ วันนี้นะคะน่าจะมีการลงผลไม้ใหม่สดๆสวยๆ ที่นี่นะคะ ห้างเรมาทูซันค่ะ อยู่ใกล้ที่ทำงาน พอวันไหนเอาขวดมาพันนะคะ พันก็คือเป็นภาษานอร์เวย์ เอาขวดไปหยอดใส่ตู้ แล้วก็แลกเป็นเงินสดหรือเป็นใบเสร็จมาซื้อของต่อได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาสดๆกับแครอทค่ะ ผักก็จะมีหลายอย่างค่ะ เมนูอาหารไทยที่วันทำส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากผักที่หาซื้อได้ในประเทศนะคะ มันจะถูกลงไปหน่อยค่ะ ก็จะมีเห็ดแชมปิญองนะคะ ที่กินบ่อยมากๆ มีต้นหอมค่ะ แบบนี้ก็จะเลือกซื้อในร้านนี้ ไม่ไปซื้อที่ร้านนำเข้าจากประเทศไทยนะคะ ซึ่งมันจะช่วยประหยัดได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ก็สาวๆที่จะมาเป็นสะใภ้ในต่างแดนนะคะ ก็สาวๆสายฝอที่เป็นสายงบประหยัดเงินก็ทำตามวันได้นะคะ วิธีการนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ เราก็จะได้ผักสดๆไปกิน แล้วก็ได้ราคาที่ถูกลงด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องขนส่งจากระยะทางไกลๆค่ะ เนี่ยผักสลัดแบบนี้คือวันจะซื้อไปกินบ่อยมากๆเลยค่ะ กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะทุกคน ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็มี ใบกะเพราฝรั่งนะคะ หรือบาซิลค่ะ ก็ใช้แทนกันได้ แล้วก็มีผักชีพร้อมรากเลยนะคะ แล้วก็มีข้างล่างเป็นคล้ายๆ celery ค่ะ ก็บางอย่างเราซื้ออะไรในประเทศได้ควรจะซื้อมะนาวที่นี่ก็ถูกกว่าในร้านนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นผักสดต่างๆ ถ้าผักที่อยู่ในร้านของประเทศเขาเองจะมีการควบคุมราคาค่ะ ก็คือไม่แพงจนเกินไป สามารถซื้อกินได้ค่ะ หอมแดง หอมแขก หอมใหญ่ มันเทศนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เลือกซื้อเอานะคะทุกคน แล้วที่นี่นะคะจะเป็นแหล่งซื้อข้าวหอมมะลิที่วันซื้อค่ะ จะมี2แบบแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบข้าวเก่า มันจะแข็งหน่อยนิดนึงค่ะ สำหรับคนที่ชอบกินข้าวแข็งๆ นิยม แบบแข็งๆนะคะ แนะนำถุงแบบนี้ แต่ของวันชอบกินข้าวแบบนุ่มๆหอมๆ ก็จะเลือกแบบ Jasmine Walk แบบนี้นะคะ มันจะแพงขึ้นมานิดนึง แต่มันถูกกว่าร้านที่นำเข้าจากประเทศไทยแน่นอนค่ะ นี่ก็คือเป็นการเลือกซื้อเลือกใช้ของวันเองนะคะ ก็แนะนำร้านขายผัก สำหรับสาวไทยในสวีเดนและนอร์เวย์ค่ะ จะมีพวกซอสซีอิ๊วขาว ซอสพริก น้ำมันหอย เส้นหมี่ เส้นบะหมี่แห้ง ที่ผลิตที่ในประเทศสวีเดนและนอร์เวย์นะคะ เราก็เลือกซื้อเลือกกินได้ค่ะ มุมนี้เรียกว่ามุมอาหารเอเชียค่ะ ซึ่งฝรั่งในชาตินี้ก็นิยมซื้อเครื่องปรุงแล้วก็อาหารจากประเทศไทยไปปรุงเหมือนกันนะคะทุกคน ก็จะมีกะทิมี เท่าที่ พอจะทดแทนได้ก็จะเลือกซื้อจากร้านในห้างฝรั่งแบบนี้ค่ะ
วันก็เอาขวดมาพันวันนี้นะคะ แลกเป็นข้าวแล้วก็ซื้อส้มไปไว้กินด้วยค่ะ ที่นี่คือห้างเรมาทูซันซึ่งสำหรับวันคือเป็นห้างที่อยู่ใกล้แล้วก็มีผักอะไรขายเยอะ บางทีวันก็จะซื้อจากที่นี่นะคะ แล้วก็หิ้วข้ามประเทศ ซึ่งเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าการซื้อผักผลไม้จากนอร์เวย์ข้ามไปฝั่งสวีเดน หรือเอาผักผลไม้จากสวีเดนข้ามไปเดนมาร์กอะไรแบบเนี้ยคือผิดกฎของ EU นะคะ ก็คือวันก็ไม่แน่ใจว่ากฎเขามีไว้เพื่ออะไรกันแน่ คือเราไม่สามารถซื้อผักผลไม้ข้ามประเทศในกฎเขาบอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อของไวรัส เคมี แล้วก็การขยายพันธุ์ของพืชผักบางอย่างที่มันอาจจะเป็นผลกระทบต่อกันและกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันก็เอากลับบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าเราจะขนไปเป็นลังๆอะไรแบบนี้เราจะทำไม่ได้นะคะ นี่ก็คือภารกิจตอนเช้า แล้วเดี๋ยววันก็ไปทำงานต่อแล้วค่ะ นี่ค่ะอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่จะมีอาหารแบบมาจาก ภูมิภาคเอเชียเยอะมากๆก็คือร้าน A Food Shop หรือ A Food Shop นะคะ ซึ่ง ถ้าตามความคิดของวันเองนะคะ วันคิดว่าที่นี่นะจะมีผักผลไม้จากเมืองไทยเยอะมาก มีทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นร้าน สาขาใหญ่ มีสำนักงานเยอะมากเลยนะคะ เอ้ย มีสาขาเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ เขาก็ปิดค่ะ นี่นะคะ เป็นร้านที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย แล้วก็วันเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ในออสโลมีแบบเป็น10สาขาค่ะ วันก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะวางลิงก์เอาไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ลองเข้าไปดูกันค่ะ ที่ A Food Shop เนี่ย โอ้โห อาหารแบบ พืชผักผลไม้เมืองไทยเยอะมากนะคะ ต้องตามไปชมกัน เวลางานของวันนะมันไม่ค่อยสะดวกที่จะมาร้านนี้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาเลย มาครั้งสุดท้ายเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วทุกคน วันไหนว่างๆค่ะ วันไหนวันมีเวลาน่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ วันอาจจะพามาที่นี่อีกครั้งนะคะ A Food Shop ค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แดดสวยบรรยากาศดีมาก ตอนนี้คือ 4:30 วันกำลังรอรถเมล์จากที่ทำงานไปที่สถานีรถไฟค่ะ วันนี้กลับรถไฟและแน่นอน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศสวยๆ แสงแดดสวยๆ ตอนเย็นมาให้ชมนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันแรกของรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ปกติแล้วแบบอากาศจะมืดๆครึมๆ แล้วก็หิมะตกตลอดเลย วันนี้มีแสงแดดสวยไปอีกแบบนะคะ
Linje R22 fra Rakkestad klokka 7.25 kommer på spor 19. Vi gjentar, linje R22 fra Rakkestad kommer på spor 19. Dette sporet til en annen plattform.
มาถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ วันนี้คนเยอะมาก มีคอนเสิร์ตที่เมืองหลวงนะคะ มีกิจกรรมคนจะหลั่งไหลเข้ามาในตัวเมืองหลวงเยอะมากๆเลยค่ะ แบบ มองแทบจะไม่เห็นทางเดินนะคะ แต่ว่าวันไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่า วันอยู่บนรถเมล์ค่ะ วันก็เลยไม่ได้กดถ่ายคลิปนะคะ คนเต็มรถเมล์มากๆเลยค่ะ ดูแค่สถานีรถไฟวันนี้คนก็เต็มแล้ว นะคะทุกคน เรากลับบ้านกันค่ะ ก็ประมาณ1ชั่วโมง เราจะถึงสถานีหมี่เซนที่มันขึ้นมาเมื่อเช้านะคะ สามีมารอรับค่ะ แล้วก็ กลับบ้านกันจ้า
มาดูนะคะ ผักที่วันแวะซื้อวันนี้ค่ะ คนในร้านเยอะมาก ก็จะได้ผักชีลาวกับ ไม่มีผักชีนะ ผักชีลาวกับใบ สะระแหน่ค่ะ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ เดี๋ยวเราลวกไว้กินเลยนะคะ แล้วก็มะระค่ะ เป็นมะระแขกนะคะ กลิ่นหอมน่ากิน กลิ่นหอมอร่อยมากค่ะ อันนี้ก็แช่น้ำไว้นะคะ จะได้สะอาดๆนะ ใส่เกลือนะคะ แล้วก็มีพริกแดงด้วยค่ะ มีเพื่อนสั่งน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกแล้วนะคะ เกือบลืมล้างพริก เราเอากระเจี๊ยบไปลวกค่ะ ลวกแบบกรอบๆแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ ส่วนสามีวันนี้กินเบอร์เกอร์ค่ะ homemade เบอร์เกอร์แบบทำง่ายๆนะคะ แช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบสุกแล้วค่ะ เติมน้ำเย็นใส่ต่อ น็อกนะคะ นี่น่ากินไหมคะ กินได้กับทุกเมนู
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปออกอากาศสดทุกเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย สวัสดีค่ะ